นี้ก็เหมือนเดิมไปเที่ยวอีกแล้ว อี พี นี้เราก็เที่ยวอย่างเดียวช่วงนี้โคตรได้ feel เลย โอ้ยมีทุ่งนา มีรีสอร์ทหรือว่ามีแบบร้านกาแฟขึ้นเนี่ยแบบโอ้โหโคตรสวยอ่ะโอ้ยอากาศโคตรดีเลยครับวันนี้ ทุกคนควรจะหาโอกาสมาหาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะครับผม โอ้โห ว้าวสุดยอดกว่าทุกวันที่เรามาเที่ยวเลยครับผมวันนี้ ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมอยู่ภาคไหนเนี่ยโอ้ สวัสดี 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 บอกว่าสวัสดี เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> สวัสดีครับมาพบกับผม เจ เอส เอ็ม Moto Channel นะครับผม ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมไปเที่ยวอีกแล้ว อี พี นี้เราก็เที่ยวอย่างเดียวช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้เราเที่ยวอย่างเดียวเลย เราไม่ทำหาทำเหวอะไรเลยชีวิต ก็ หลายคนอาจจะคิดเข้าใจผิดว่าผม เฮ้ยทำไมเที่ยวดีจังก็เที่ยวอ่ะมีปัญหาปะล่ะ <laughs> ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง เจ เอส เอ็ม Moto Channel เนี่ยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวไหนทุกคนก็ ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม อาจจะเป็นดอยดอยเขาเรียกดอยอะแต่แถวนี้เขาเรียกดอย แต่เราจะลองไปดูกันว่ามันจะเป็นดอยจริงไหม ผมเห็นช่องพี่ช่องหนึ่งนะครับผมแกชอบไปถ่ายรูปตรงนั้น นะแกว่าเออผมก็เลยว่าเออดีเว้ย น่าไปลองเว้ย น่าไปสัมผัสเว้ยโอเคนะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม เจโด เจโดทุกคนมันโคตรสวยอ่ะ แม่งโคตรได้อ่ะ โคตรได้ feel เลย โคตรสวยอ่ะ มันคือโคตรสวยอ่ะขอจอดถ่ายรูปแล้วกัน โอ้ย โคตรสวยอ่ะชอบอ่ะ โอ้ยอะ ขอจอดถ่ายรูปก่อนสักหนึ่งรูปแล้วกัน มันโคตรสวย ใครจะไปคิดว่าที่นี่มันจะมีที่แบบนี้อยู่ครับผม โคตรสวยครับทุกคน ตรงนู้นนู่นนู่นนู่นจะเป็นวัด ถ้าไม่จำไม่ผิดจะเป็น สองดาวครับผมเป็นภูผาเหล็กอะ ชิตู้แม่งโคตรสวยไม่คิดว่าจะมี ผมก็มา นั่งมองบ่อยนะแถวนี้ครับผมแต่ผมไม่คิดว่าตรงนี้จะเป็นวัดไง ไป โคตรสวยครับทุกคน โหมีแบบ โอ้ยมีทุ่งนา มีรีสอร์ทหรือว่ามีแบบร้านกาแฟขึ้นเนี่ยแบบโอ้โหโคตรสวยอ่ะ โอ้โคตรสวยอะโด โอเคครับเดี๋ยวไปต่อเลยครับผม โอ้อากาศโคตรดีเลยครับวันนี้ทุกคนควรจะหาโอกาสมาหาความสุขให้กับตัวเองบ้างนะครับผม ควรจะมาเที่ยวมาสูดบรรยากาศซิ่งๆแบบนี้บ้างนะครับผม โอ้ยสุดยอด ถูกใจครับวันนี้โอ้ถูกใจแรง ถูกใจขึ้น L ถูกใจขึ้น ซี บี อาร์ พันถูกใจขึ้น S พัน ถูกใจแรงครับดูบรรยากาศโคตรได้ feel เลยเราโคตรดีบรรยากาศโคตรดีครับผม โอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่าใกล้ๆมันจะมี ที่ที่มันบรรยากาศดีแบบนี้นู่นครับวัดที่เราจะไปนู่น วัดถ้ำสุมณฑานะครับผม อากาศโคตรดีเลย ไม่ร้อนนะครับผมวันนี้ไปไปเราไปกันเลยครับผม ทุกคน ทุกคนดูตรงนี้โอ้โห ว้าวสุดยอดกว่าทุกวันที่เรามาเที่ยวเลยครับผมวันนี้สุดยอด โอ้ยสุดยอดอืม โอ้ยสุดยอด ผมก็ไม่เคยมาเที่ยวตรงนี้สักทีนะครับผมไม่รู้มันอยู่ใกล้ขนาดนี้ เฮ้ย ไปไปไปขึ้นไปกันขึ้นไปกันทุกคนไปเลยครับทุกคน ไปเลยนะครับทุกคนขึ้นไปเลยครับผมตอนนี้เราก็มาถึงวัด เอ่อทางขึ้นวัดถ้ำสุมณฑาแล้วนะครับผม โอ้ย อ๋อติดโตทางขึ้นจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะครับผมป้ายเราไปดูกันเลย มาคนเดียวนะครับเที่ยวคนเดียวเดินทางปลอดภัยนะครับขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตสถานที่นะครับ ได้ ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยมานะ โอ้ยสุดยอด ผมไม่เคยมานะครับแต่ผมก็จะมาครั้งแรก โอ้ คล้ายๆกับเขาพนมรุ้งเลยเนี่ยทาง แต่ทางกว้างมากเลยครับผม ขับได้สบายๆเลยแบบนี้ ไปโอ้ขับได้สบายๆเลยเดี๋ยวเจอจุดชมวิวตรงไหนสวยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับผมโอเคครับ ทุกคนดู ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยผมอยู่ภาคไหนเนี่ยโอ้สวยจัดครับผม ผมขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้กันนะครับผม ทุกคนดูสวยไหมครับ ปังติโน โคตรสวย บอกเลยครับโคตรสวย สวยมาก เป็นวัดที่สวยมากครับทางขึ้นก็ ชัน ชันอยู่ครับผมไป โอ้ สวยครับ โอ้ ทางขึ้นโคตรน่ากลัวเลยครับผม <laughs> ไป โอ้ สวย มาก โอ้สวยและชันมากครับผมอันตรายนะเนี่ย โอ้ในลานจอดฮอ สวยครับผมวัดนี้ สวยเลยแหละผมบอกแค่นี้แหละสวยเลยแหละ โอ้ทางขึ้นโคตรชันเลย อ๋อเอ้าสุดแล้วเหรอ อ๋อสุดแล้วครับผมก็สุดก็ต้องลงครับผม เปิดโคตรสวยเนี่ยตอนลงนะครับจะลำบากหน่อยครับ สวยไหมครับทุกคน นี่เป็นลานจอดฮอนะครับผม สวยนะผมว่าสวยนะวัดเนี้ย โอ้แต่แม่งทางขึ้นมาน่ากลัวนิดนึงครับชันนิดนึงแอบชันนิดนึง แต่ว่าสวยครับวัดนี้ยอมรับเลยว่าสวย โอ้ดูทางลงครับ ก็น่ากลัวหน่อยๆนะครับผม โอ้น่ากลัวเลยแหละครับไม่ใช่น่ากลัวหน่อยๆนะสำหรับใครที่ นั่นไม่เป็นก็อันตรายหน่อยนะครับผม ดูดิ ทางลงโคตรสวยอ่ะ การลงก็ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับผมเกียร์ต่ำนะ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการลงเขาครับผม ใช้เบรกแค่น้อยที่สุด ดู คนดูความยิ่งใหญ่อลังการดูความสวยสดงดงามสิ โอ้ สวยนะครับสวยนะครับบอกเลยสวยนะครับนี่ ดูความยิ่งใหญ่อลังการเอ้า ห้ามผ่านเหรอหรือยังไง เดี๋ยวเรา เขาจะให้เข้าไปทำบุญไหมครับผมผมอยากเข้าไปทำบุญ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก จะจอดตรงนี้ อันตรายนะเนี่ย จะล่มไหมวะเนี่ย ทุกคนดูโคตรสวยครับผมทุกคนดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วครับเพราะว่าวันนี้ผมมาแล้วฝนมันตกครับ อากาศไม่ค่อยดี แต่ว่าสวยจริงๆนะครับวัดนี้ ใครที่อยากมาก็มาได้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปท่องเที่ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ เจ เอส เอ็ม Moto Channel ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch.